ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
ส่งงานอีกหนึ่งลำครับ คันนี้เป็น KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แปลงชุดสีของ KXF สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นชุดสีที่เป็นการสร้างของงานอินโดนะครับ เป็นชุดสีที่แปลงมาสำหรับเพื่อใส่ KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นชุดสีและเป็นถังน้ำมันที่ใช้แปลงตรงรุ่นนะครับสำหรับ KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นปีประมาณประมาณปี ยี่สิบ นะครับไม่แน่ใจนะครับ KX สองร้อยห้าสิบ เอฟ โฉมนี้นะครับ แต่ตัวนี้เอามาวางใน KLX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โครงก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆก็มีพวกชุดล้อนะครับที่มาทำคันนี้คือสภาพตอนรถมาก็เป็นอย่างในคลิปที่ขึ้นให้ดูนะครับมาสภาพนี้นะครับเป็นชุดสีเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้มาทำสีนะครับ เก็บสีเก็บงานทั้งคันทำสีโครงใหม่แล้วก็ทำสีฝาข้างใหม่นะครับ แล้วก็ทำการชุบน็อตใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนท่อนะครับของโยชิมุระนะครับตัวนี้เปลี่ยนท่อเป็นโยชิมุระฝาคาร์บอนนะครับตัวนี้ แล้วก็แฮนด์ก็เป็น เอ็น เค นะครับส่วนเครื่องยนต์ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ เครื่องยนต์ก็ตามปกตินะครับ แล้วก็มีการทำชุดย้ายพักเท้าอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดย้ายพักเท้าของ KLX หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแปลงตำแหน่ง KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวขึ้นตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้ดูนะครับว่าตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ทำตำแหน่งจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เหล็กที่ทำก็เป็นเหล็กหนา สิบ มิลนะครับ เป็นสำหรับตัวแข่งตัวโดดนะครับ ตัวนี้ใช้งานจบนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กหนางานจบๆนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งข้างนะครับ อีกหนึ่งข้างก็จะเป็นไอ้ข้างคันเกียร์นะครับ คันเกียร์นี่ก็จะใช้เป็นชุดเกียร์โยงนะครับ ชุดเกียร์โยงของ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ชุดเกียร์โยงทั้งชุดจะเป็นของ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวที่แป้นยึดก็จะเป็นแป้นหนา สิบ มิลเหมือนกันครับ พักเท้าที่เหยียบก็ใช้เป็นเหล็กผสมสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ส่วนขาตั้งนี่ก็เป็นขาตั้งเดิมต่อนะครับ โซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์นี่ก็เป็นสเปคพิเศษนะครับ เป็นสเปค ห้าสองศูนย์ นะครับ ห้าสองศูนย์ ตรงรุ่น KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าของเดิมจะเป็น สี่สองแปด นะครับ แต่ตัวนี้ใช้เป็นสเตอร์ของ ห้าสองศูนย์ นะเป็นงานสร้างของพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งสร้างพิเศษนะครับ จะเป็นสเปค ห้าสองศูนย์ นะครับที่เอาไว้ยัดใส่กับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มีทั้งโซ่ทั้งสเตอร์นะครับ สเตอร์หน้าก็มีให้เลือกหลายเบอร์นะครับ มีตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ แล้วก็สเตอร์หลังก็มีให้เลือกหลายเบอร์นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาครับ วงล้อที่เลือกใช้ก็จะเป็นวงล้อตัวแข่งเกรดแข็งของ อาร์ ซี บี นะครับ ตัวนี้วงล้อตัวแข่งเกรดแข็งของ อาร์ ซี บี แล้วก็ยางก็จะใช้เป็นยางของดันลอปนะครับนี่ หน้าหลังเป็น Dunlop นะครับดุมก็ดุมเป็นดุมงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้เป็นลูกปืนโมสี่ตับนะครับตัวนี้สวิงอาร์มก็เปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้วครับสวิงอาร์มก็ใช้เป็นสวิงอาร์มงานอินโดนะครับตัวนี้เป็นสวิงอาร์มงานโกดอนครับสภาพตอนที่มาไม่ใช่สเปคนี้นะครับสภาพตอนที่มาจะเป็น สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับตอนนี้ทำการอัปเกรดเป็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับตอนนี้จะเป็นทรงของรถสูตรนะครับจะเป็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะครับยางหน้าก็จะเป็น Dunlop นะครับทั้งหมดภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ KLX คันนี้นะครับภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับส่งงานไปอีกหนึ่งลำนะครับจากรถต่างจังหวัดนะครับท่านใดที่อยากส่งมาทำแบบนี้นะครับเก็บสีเก็บโครงอะไรก็ส่งมาทำได้นะครับสามารถจบที่นี่ได้นะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ